บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะ พอเราทานอาหารเที่ยงเราก็จะแบ่งกรุ๊ปเป็นสองกรุ๊ปนะไปลงแพ อ่าน่าจะเป็นกรุ๊ปกัมพูชากรุ๊ปหนึ่งก่อนใช่ไหม กัมพูชาลงก่อนใช่ไหมเรากรุ๊ปนี้มาสามร้อยหกสิบกว่าใช่ไหม สี่ร้อยเลยเหรอ สี่ร้อย
เก็บเคสลูกค้าเขาด้วยใช่ไหมคะ
ตลอดทางครับ
นี่สุดยอดมากๆเลยแล้วก็
ภาคใต้ปล่อยล่าง
จิมอยากจะให้เฮียอา แชร์ความประทับใจหน่อยค่ะว่าตั้งแต่ได้ลงไปทำตลาดที่นวานนราธิวาสแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วไปเจอ center ที่บริษัท พี เอส เคค่ะทักทายทักทายแคมโบเดียทักทายชาวไทยหน่อยค่ะ
ใช่
ค่ะซีโอสวัสดีค่ะ นี่ยินดีต้อนรับซีโอนะคะยินดีต้อนรับซีโอดังเตค่ะ
เราโยกกันไปเรื่อยๆนะครับ เราสนุก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับติ๋มนะคะ เราพี่ๆของเราทั้งหมด สี่ร้อย ชีวิตนะคะ วันนี้บริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ของเรานะคะ ก็พาพี่ๆเขามาเที่ยวกันล่องแพที่จันทบุรีนะคะ วันนี้นะคะ เรามากันทั้งหมด สี่ร้อย ชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวกัมพูชานะคะ แล้วรอบนี้นะคะล่องแพของเราจึงแยกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มคนไทยแล้วก็กลุ่มกัมพูชานะคะ รอบนี้ก็นี่เป็นพี่ๆชาวไทยของเรานะคะ วันนี้ก็ สองร้อย ชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะล่องแพกันอย่างสนุกสนานนะคะ พี่ๆเขาก็สนุกกันแบบเต็มที่เลยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าใครแบบสนุกกันบ้าง ตอนนี้ก็คือแบบเต็มที่กันมากแล้วนะคะ ความหมายเต็มที่นั่นคืออะไรคือเล่นน้ำกันมาเต็มที่แล้ว นะคะ ไปดูแต่ละท่านกันเลยค่ะ โอ้โห สนุกกันมากโบกมือทักทายได้นะคะ นี่ สนุกกันไหมคะ สนุกกันไหมคะ นี่ สนุกกันไหมคะสนุกกันไหมคะ เอ๊ ใครใครสนุกขอมือหน่อย นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปดูทางนู้นนะคะแพของเราวันนี้มีทั้งหมดแปดลำกันเลยทีเดียวนะคะนี่ ขนาดแปดลำก็ยังไม่พอพี่น้องของเรานะคะ นี่ไปดูกันเลยค่ะ
ลมนี่นะครับตรงนี้เลย ตัวใหญ่ๆสามกิโลยี่สิบ จริงๆราคาสูง ขอเสียงแพที่หนึ่งหน่อยแล้ว โอ้โหแสดงว่ายังไม่มีคนมา
เฮียนี่คนทำไม่ตอบใครนะเธอ
เราเฉลี่ยกันอยู่นะครับเราเฉลี่ยกันอยู่ รวมกันเราอยู่นะฮะ ขอเสียงพี่น้องชาวบุรีรัมย์หน่อยแล้ว มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ขอเสียงพี่น้องชาวโคราชพี่น้องชาวโคราชวันนี้
เอาคนนี้คนนี้หน้าแดงคนนี้หน้าแดง
เรียนช่วงนี้เราสนุกสนานกับ เอาสวนมาเฟเอาเดตุงเปนานาเดตุงเปนาเดตุงเปนานาเดตุง
โอ้ยพระราโฮสเดนะครับขอเริ่มสุดเป็นทางการนะฮะวันนี้เราจะล่องแพเป็นเวลา
อยู่ลอ คอยสั่งนะคุณชา อารมณ์ลงเป็นหัวใจก็เต้นไปมาคนลอ มากดหัวใจของไป เต่า เต่า เต่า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 ไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อถอย สาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆนะย่อยไหลตูมมาเมื่อนี้
ปะการัง เฮ้ สาวสาวจ๋าขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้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  ปะการัง ปะการัง งามล้ำค่า ช่วยกันรักษา เจ้าไข่มุกเอเชียต้องเสียหายโอปากตายบ้านเรานั้นแย่แล้วตายทะเลไม่เหลือไม่เห็นแนว
เต็มเพลงสามเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแม่แดนธรรมประสาท ยาวไป โนนายเนียงโนนแต่ผมโนนโอยเนียงโนนนะโนนโอยเนียงโนนโนนโอยว่าเนียงโนนแม่เนียงปังโปนโอยโนนสามตู ฮะโอ้นายเอานายเอ๋ยเอ๋ยนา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 ยเทียนลำบากเอาเลยก็เนียงอ่ำอ่ำปุ้ยเนียงอ่ำอ่ำ
ยังไง ทำยังไงกันนี้ เพียงฉัน
สุดยอดใจเสียงเลยนะในช่วงนี้ฮะ What what
สาววิไลเป็นคนบึง กา โคราชน้องสม นครพนมน้องตา ใส่ มารำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนนี้ดีน่าไทยอาชนะนามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้ากับใจสระบุรี
ขวัญใจมาสิไวๆมารับหน่อยสิ
នេះខាងយើងម្ដងអាសូមបងប្អូនកម្ពុជាអូលើកកែវមួយមកអាខាង P A K Thailand កន្លែងដែលយើងញ៉ាំសបាយដើរលេងសបាយគេងសបាយផឹកសបាយរំសបាយហែលទឹកសបាយអស់គ្នាមែនអត់អូខេអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនរបស់យើងនឹងចាត់
จะเปิดด้วยผลงานเพลงนะครับสักสองผลงานเพลงนะครับแน่นอนครับท่านจะไม่ได้ฟังจากผมนะครับท่านจะได้ฟังจากค่ายดีครับเชิญ
ขอขอบคุณท่าน ซี อี โอ ทั้งสองท่านเลยครับ ปรบมือดังๆปรบมือดังๆ อ๋อผม ลืมได้ก็เชิญ พี่จน คนไร้เงิน เดินยำต้องน้องบอกว่าโสด เออมาลุกเลยลุกเลยลุกเลย ตอนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใจมาร่วมกัน ชาตินี้เราสองเราสองต้องพบกัน บิณฑบาตบนเจ้า อาหารของเจ้า ใส่ข้าวอีกก็ใจ ทอง ชาตินี้วันนี้
เคยเป็นเมืองเก่ามาทั้งก่อนเมืองอยู่สูงที่ดอนเรียกจันทราบุรีนั้น แล้วย้ายมาลุ่มแม่น้ำจันทร์ แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยที วัดโพธาราม ตอนเด็ก ต้องเด็กที่เล่นที่นั่น หลวงปู่ ร้องได้เป็นนักร้องสุพรรณ ไอ้อยากไปตาม ไปตามลูกมัน ไอ้พักนาตัวน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปเวลา ไปกับเมืองหลวงที่คนทางหลังนั้นน้ำตา